ไทยบึกมากนะครับพี่น้องตัวนี้ นี่ เงาหางใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ อ่ะ เอาแบ่งกันไปรุ่นครับพี่น้องครับตัวย่างไงนี่เบิ่งเอา เออเดินมาลูกมาเออ
ถ่ายว่ามันสั่ง
ก็ยังวะ ตัวนี้เบิ่งอยู่ใกล้ๆตัวใหญ่ตัวลึกนะครับเด้อพี่น้องครับนี่มาชมมาเห็นกับตาที่หน้าคอกได้เลยนะครับเนาะลูกที่ใดครับนี่นี่
ตัวนี้เป็นลูกที่สามครับพี่
เป็นวัวลูกที่สามนะครับเด้อตัวบักอย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับสูงร้อย
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าอยู่แล้วครับ
หรือว่าหาที่หาคุณบอกตัวนี้ เนาะน่าจะได้เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าตัวตัวใหญ่ครับ อ่าลึกมากนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาอีกแล้วกับมานัดฟาร์มนะครับเด้อนี่แหละผู้ใดอยากจะได้อ่างวดทองนะครับพี่น้องครับมีงวดแม่ลูกให้น้ำด้วยครับพี่น้องอ่ามานัดฟาร์มเพิ่นก็หามาให้พี่น้องอีกแล้วสำหรับ อี พี นี้ก็ อี พี ที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับเนาะมีงวดทองมาให้หลายโตคือเก่าครับพี่น้องแล้วก็ในส่วนของราคานะครับพี่น้องครับกะหน้าต่อรองทุกตัวทุกคลิปนะครับพี่น้องอยู่ที่ว่าเขาจะถูกอกถูกใจตัวไหนนะครับพี่น้องครับเอาพิกัดเด้อครับเด้อกะอยู่ที่บ้านเล่างงตำบลบอระบืออำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับ เอาสิพาไปเบิ่งกันเนาะว่าเพิ่นจะเปิดตัวใดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับถูกอกถูกใจตัวไหนก็ค่อยมาพูดคุยมาเบิ่งหน้าคอกหรือโทรมาสอบถามทางมนัสอีกที่หนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอ่าพอกันอีกแล้วนะครับเนาะ อี พี นี้ อี พี ที่ยี่สิบแปดเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็มีแม่ทองทองชั่วๆนั่น มาให้เลือกอยู่ห้าโตวนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผสม อ่าแล้วตัวหนึ่งสองเดือน
อืม
แต่ผมก็ให้หมอเช็คมาแล้วนะครับได้สามสิบกว่ามือตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ก็หมอกับว่ามาลูกขยายนะครับแต่ว่าก็เขาก็รอรอรุ่นนี้เบิ้งครับ
อ่ะ
ครับผมไปเบิ้งกันแล้วพี่
อ่ะเอาตัวไหนก่อนครับนะครับ
เอาเบิ้งจากเมียนี่เลยครับ
เอาเม็ดแดงนี่แหละครับพี่น้องครับก็ถือว่าตัวใหญ่เติบอยู่แหละครับพี่น้องตัวนี้ท้องจะเดือนครับมนัด
ท้องแก่ๆนี่ครับ ตัวนี้ท้องได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับพี่
ท้องได้เจ็ดเดือนกว่าเลยเด้อครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นงัวที่ท้องอ่าแก่พอสมควรนะครับพี่น้องครับนี่แหละหางัวท้องชั่วๆนี่แหละครับพี่น้องครับเตรียมไปกินน่องอย่างเดียวเจ็ดเดือนกว่าอันนี้ท้องกับพ่อได้ครับมนัดตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับเคมหกแปดครับใบผมไม่ได้มาด้วยตัว
ท้อง ท้องกับกาเลดเด้อครับอันนี้มีใบมีหลอดไห้อยู่เนาะครับเนาะ
มีครับมีใบอยู่ในบ้าน
อ่านี่ตัวนี้มีใบไห้อยู่เด้อครับพี่น้องเด้ออ่า นี่นะครับ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับนี่สีดำๆส่วนไทยสูงเท่าไหร่ครับมาตัวนี้
ตัวนี้นี่ร้อยสี่สิบนี่แหละพี่ร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับเอาเอาว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ เอาห้าสิบเจ็ดครับพี่
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับราคาเบาๆหนาต่อรองให้พี่ให้น้องเลยห้าสิบเจ็ดนี่บ่เป็นส่งฟรีทั่วภาคอีสานพร้อมแม่นบ่
ครับ ส่งครับผม
อ่ะรวมส่งฟรีให้พร้อมนะครับต่อรองได้อีกพร้อมครับพี่น้องครับ
ครับ รีบจัดโปรโมชั่นกันเลยพี่คู่นี่
เอาคู่นี้
ตัวละห้าหมื่นเจ็ดครับผม
เอาพี่น้องครับ
ท้อง ตอนนั้นท้องหกเดือนกว่าครับ
ท้องหกเดือนกับเจ็ดเดือนตัวเด่นตัวใหญ่ก็ตัวแดงนะครับพี่น้องครับตัวละห้าหมื่นเจ็ดเดี๋ยวจังไปเบิ่งรายละเอียดกัน
เมียนครับ ครับผม
อันนี้เป็นลูกที่ใดครับงอตัวนี้
ตัวนี้ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับนี่บ่มีตำหนิอย่างนะครับเนาะ
บ่ครับผมกะ
นี่ พวก
ตำนี้ทกถอนเพิ่นบ่มีนมกับบ่มีติงครับเพิ่นนี่เป็นตาตาแหวนนะครับตาแหวนตานาค
ครับ โอ้ เป็นงวตานาคนะครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าก็มองเห็นปกติอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม มองเห็นปกติครับบ่เป็นหยังครับ
อ่า นี่นะครับเด้อกับตัวนั้นหาหมื่นเจ็ดทั้งตัวบอกง่ายครับเดี๋ยวให้เทียบใส่กันเบิ่ง
ครับ
จัดโปรโมชั่นไปให้เลยครับครูนี่ตัวละห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่า
ยกก็ได้แยกก็ได้นะครับ
เล็บ ยกได้แยกได้เอาตัวนี้นี่ท้อง เค เอฟ หกแปดนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวอ่าขาวขาวท้องพอไดครับ
ทองเคฟสามหนึ่งครับผม
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่กับน้องครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นท้องที่ใดครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ตัวนี้ทองที่สามนี่ครับผม
ท้องที่สามตัวนี้มีใบมีหลอดให้นะมั้งครับ
มีครับผมมีครับ
มีอยู่นะครับเนาะ
แมนครับ
อันนี้ใบยุนี่อยู่เนาะครับ
ใบอยู่นี่ครับ
อันนี้ใบยุนี่เดี๋ยวผมจะอ่านเบิ้งให้นะครับเด้ออ่าสิบสี่ตุลาคือมือผสมนะครับหกสี่กำหนดคลอดกับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกห้าครับท้องกับหกเดือนนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
โดยประมาณนะครับเด้อ ตัวตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้องตัวนี้ บัดนี้ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
ตัวนี้บ่มีตำหนิครับพี่
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับปกติดีเลยเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนหน้าส่วนตาไกลๆนะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตาหูกับว่าถึงปากนะครับพี่น้องครับอ่าหน้าโบดดีอยู่นะครับเด้อพี่น้องครับอ่าขอขาแข็งขาดำเดี๋ยวให้เบิ้งข้างนี้ครับผมอ่านมกับบ่มีติ่งนะครับตัวนี้เนาะ
ครับผม บ่ครับผม
อ่านี่แหละครับ นมซีหัวอยู่ด้วยครับเด้อตัวนี้อ่าพี่น้องอยากจะได้คู่นี้ต่อรองเอาครับหรืออยากจะแยกก็ได้นะครับเด้องบได้ตัวเดียวว่าซั่น
แยกก็ได้ยกก็ได้ครับผม
ขันงบได้ตัวเดียวเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่เด้อเอา ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
อ่าเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สาม สอง ห้า หก หก สี่ สอง ครับผม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งกับ Facebook นะครับณัฐวุฒินะครับครับผม
เฟซบุ๊กณัฐวุฒินะครับนะครับเอา
ครับผม
ก็จะเอาขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้เอาเบิ้งมุมกว้างๆน้ำพี่น้องครับให้เห็นตัวตนแบบเต็มๆนะครับเนาะนี่ สูงใหญ่ด้วยครับกับเทียบกับอ่ามนัดเป็นน้ำมันสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะมนัดเนาะ
แมนครับผม
อ่ะนี่นะครับเบิ้งมุมไกลๆอ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ได้ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
เอา ร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ร้อยสี่สิบสามอยู่หรอครับ
อ่ะนี่ตัวนี่สีสูงก็ตัวแดงหลายเติบอยู่ครับ
ครับ
อ่ะนี่ตัวเท่าด้วยครับพี่น้องครับ อ่ะเก็บเล็บเป็นยังไงพี่น้องเดี๋ยว
ซื้อสองได้สี่เลยนะครับ คุ้มนะครับนะ
ซื้อสองได้สี่นะครับพี่น้องว่ามันได้สามนี่พี่น้องครับเออ ครับมันแฝดทั้งสองตัวกับซื้อสองกันได้อีกเป็นหกพุ่นละพี่น้องเออ เอา นี่แหละครับตัวนี้ใหญ่ๆเลยเอาสองตัวผ่านไปครับตัวต่อไปครับผม
เอาตัวสาวทองแรกนะครับพี่
สาวท้องแรกตัวนี้แขนตันดีนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมักหัวตันตันหุ่นพุมพุม ใหญ่ๆนะครับเนาะเอาตัวนี้เลยครับผมอ่านี่นะครับตัวนี้ท้องจะเดือนแล้วครับมนัส
ตัวนี้ท้องสามเดือนครับสามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนท้องพ่ออะไรครับ
ตัวนี้ท้องกับเค เอ็ม หกแปดนะครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องครับหัวหลังตรงลำตัว บักใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับกลมอุดหลุดอันนี้กะนี่นะครับหลอดเขียวๆนี่ ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาอันนี้น่าจะเป็นงวท้องแรกด้วยครับพี่น้องครับสาวๆสดๆอยู่
ท้องแรกครับผม
ผสมวันที่สิบมกราคมหกห้านะครับกำหนดคลอดก็ยี่สิบสี่ตุลา หกห้านะครับพี่น้องครับเอาหลอดเขียวๆให้ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะ
เอ้ยหกแปดครับผม
โอเคหกแปดนะครับขอให้หลายบรรทุตาบดีปันไหนเออ เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา นี่แหละครับเดี๋ยวมาฟังราคากันทั้งนี้พี่น้องครับนี่ขอบหูติดดำดีเด้อครับเด้อ หน้าอกใหญ่ๆไหลกว้างๆเลยแหละตัวนี้เบื้องไกลๆนี่ครับนี่แหละแข้งขาตัวนี้มันนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ หลายคนอาจเห็นแล้วนะครับคลิปก่อนๆ
ครับ
ผมเปิดอยู่หกหมื่นกว่ารอบนี้เอาหกหมื่นครับพี่
หกหมื่นถ้วนๆเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่า
ครับผม สาวทองแรกครับ
สาวท้องแรกหกหมื่นถ้วนๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ตำนี้เพิ่นอย่างอื่นบ่มีนะครับมีแต่นมติงน้อยๆนะครับทอเม็ดข้าวโพดเนี่ยนะครับ
โอ้ตอนนี้การเดินการยางบ่มีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้เนาะกะสิมีแต่นมตะมีข้าวโพดว่าซั่นว่าเอา
ครับผม เดี๋ยวลูกยศ นี่นครับ
ไทยใหญ่ดีครับโพดครับพี่น้องตัวนี้ นี่เด้ออ่ะ นี่นะครับเนาะ
งวตื่นกล่องนะเป็นง้นคุณนะครับ
งวตื่นกล้องขันบ่ถือกล้องใส่บ่เป็นอย่างนี้พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิลอย
ครับยศลูกยศ มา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 
ลอยท้ายไกลๆก็ได้ดอกพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเด้อเอาตัวใหญ่ดีครับโพดพี่น้องมาเบิ่งอ่าอยู่หน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ
ครับผม
นะ นี่นะครับ อ่ะ งัวตื่นกล้องเฉยๆเด้อครับพี่น้องอ่ะอยากให้เห็นชัดๆเออนี่เบื้องส่วนหน้าส่วนตานะครับเนาะ อ่ะนี่ อ่ะเบื้องเหลี่ยมข้างด้านนี้พี่น้องเอออยากให้เห็นชัดๆเอาตัวต่อไปครับมนัสบัดนี้
เอา หัวโล้นทองแรกขึ้นครับพี่
หัวโล้นท้องแรกนะครับพี่น้องตัวนี้สีดีมากทรงสวยมากๆนะครับพี่น้องครับผู้ใดมักทรงไอ้ หัวหัวโล้นๆแล้วก็บดจัดๆนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้เลย อ่ะตัวเมื่อกี้ก็น่าจะสูงถึงร้อยสี่สิบอยู่ที่เป็นบ่มันถึงบ่
อยู่ประมาณร้อยสี่สิบครับพี่
ประมาณร้อยสี่สิบตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบกว่านะครับเนาะ
นี่ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่นะครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับหัวหัวโล้นท้องแรกท้องครับพอตัวไหนครับ
ตัวนี้ทองกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่
ท้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเอานี่แหละ ผู้ใดกำลังอยากจะได้น้ำเชื่อ ซี วาย ครับนี่ผสมติดท้องให้แล้วตัวนี้ ซี วาย ศูนย์เก้าหก อ่าผสมวันที่เก้ามิถุนาหกสี่นะครับกำหนดคลอด เดี๋ยวโอนมันนั่นบิดใบนะครับ
ข้างบนครับข้างบน
ทางบนพี่น้องอ่าผสมวันที่สิบสิงหาหกสี่นะครับกำหนดคลอดกับสามสิบเอ็ด พฤษภาหกห้านะครับพี่น้องเอาอีกเดือนหนึ่งครับได้กินน่องแท้ๆตัวนี้ ท้องแรกนี่แหละหูสั่นๆเลยครับบดจัดทุกส่วน ลำตัวยาวๆเอาให้เบิ้งมุ้งกว้างๆเบิ้งถ่ายยางไปน้ำ อ่าตัวนี้มานัดว่าเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เอาแปดหมื่นเก้าครับพี่
แปดหมื่นเก้าพันนะครับเด้อพี่น้องครับนี่ด้านข้างด้านนี้เห็นสองข้างเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บอครับผม
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพายางเบื้องทางไทยนะครับเนาะ นี่ เบิ่งเลย นะครับ แปดหมื่นเก้าพันนะครับเด้อเออ นี่แหละข้างนี้เงาหางก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่เด้ครับพี่น้องครับ
ครับ
พ่วงหางอ่าดำปื้อๆเลยตัวนี้ นมกับซีหัวอยู่นะครับเนาะเอาแปดหมื่นเก้าพันครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งมุมอ่ากว้างๆตัวนี้นะครับ
แม่นครับ
ตัวใหญ่เด้อครับตัวนี้เด้อสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพี่น้องครับ
แดงดีบ่มีด่างเลยนะครับ
เออใหญ่เลย เห็นครับผู้ใดมักแดงๆบดจัดๆนะครับเนาะตัวนี้ไปเลยครับพี่น้องครับ
โบดเลือกนะครับ
มาดูหน้าคอกอีกทีหนึ่งนะครับเนาะนี่
ครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเอา อ่ะนี่เบื้องด้านหน้าด้านนี้ครับ อ่ะน่าจะเห็นชัดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เออนี่ ด้านท้ายนะครับเด้อเอา อ่ะ ตัวต่อไปครับผม
เอาตัวท้องแก่ๆใกล้คลอดแล้วครับนี่
ท้องแก่ใกล้คลอดตัวไหนครับ
นี่ครับ
ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
นมลงแล้วนะครับ
โอ้นมหมกใหญ่เลยตัวพี่น้องตัวนี้เป็นงัวท้องแก่ใกล้คลอดนะครับเด้อมาเบิ่งว่าท้องท้องพ่อใดครับนะตัวนี้
ทศพลครับผม
ท้องกับทศพลนะครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกนี่ อ่ะ อันนี้ผสมวันที่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมหกสี่นะครับ กำหนดคลอดกับยี่สิบหก เมษายนนะครับพี่น้องอ๋อจะได้กินน่องปลายเดือนนี่แหละครับผม
ครับ
เป็นลูกที่ใดครับทศพลในท้องนี่
ลูกที่สองครับผม
เป็นท้องที่สองนะครับพี่น้องครับสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับมนัสตัวนี้
ร้อยสี่บ่ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่บ่พี่
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องมันสูงก็หลายๆตัวอยู่หรอกครับตัวนี้ตัวตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกได้ได้แท้ๆแหละตัวนี้นี่ส้นหนาส้นตานะครับเนาะ
ครับ
ขอบหูแข้งขาดำดีเลยอ่ะ ขีบเรียบเหียนๆนี่แหละครับพี่น้องครับบ่ได้เงา
ใกล้คลอดแล้วนะครับ
แล้วก็เอออีกที่สำคัญอย่างหนึ่งเป็นงวดทองแก่ใกล้สิคลอดปลายเดือนนี่นะครับพี่น้องครับยี่สิบหกเมษายนหกสี่เอามาฟังราคาทั้งนี้กันครับพี่น้องครับตัวนี้มันนัดว่าไปเท่าไหร่ครับ
เอาหกหมื่นเก้าครับพี่
หกหมื่นเก้าพันด้วยครับอันนี้คือว่าตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่แล้วก็พร้อมกับทองแก่ให้พร้อมเนาะนี่จิ้มไทยก็ได้
ครับผม คือราคานี่สิเปิดเบียดทุนเลยนะครับ
<laughs> ใกล้ราคาทุนหลายที่สุดแหละพี่น้องครับ
ครับ แม่นครับ
อ่านี่นะครับเด้อเอานี่แหละราคางัวของนัดครับพี่น้องครับบ่ว่าเขาจะเห็นคลิปนี้หรือ อ่าบ่ได้เบิ่งคลิปนะครับพี่น้องมีงัวอาจจะเบิดแล้วหรือบ่ทันเนาะโทรมาได้ตลอดนะครับเด้อมีแบบนี้แหละราคาอ่าหก
ครับ
กัวๆครับพี่น้องครับนี่บิดเบียดทุนเลยหกหมื่นเก้าพันตัวนี้ต่อรองเอานมบ่มีติ่งนะครับเด้อตัวนี้
บอกครับนมงามครับผม
อ่า นมสวยๆเลยบักใหญ่เลยแหละครับเอานี่เบิ่งทายืน อ่านี่ใหญ่ๆยาวๆตัวนี้เลย ต่อไปครับผมนี่ที่เด็ดตีพี่น้อง
เอา หัวโล้นครับผมท้องแรกนี่ครับ
หัวโล้นทองแรกเอ่อรถบัสเลยนะครับตัวนี้เด้อทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม
ตัวนี้ท้องแรกนะครับ
นี่แหละ
ได้เดือนหนึ่งนะครับ ผสมได้เดือนหนึ่งแต่ว่าผมยังบ่ได้ตรวจท้องเพราะว่าตรวจท่านได้เนาะครับเนาะ
โอ้ท่านในตรวจนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งจากผม เบิ่งจากไอ้จากจิ้มจากหยังเพิ่นนี่มันก็มีมีไอ้ อ่าขีดสูตรติดอยู่นะครับ
หด อ่า
เป็นฮีไอ้จิ้มหดๆอยู่นะครับ
จีมันหดนะครับโอ้ตัวนี้ใหญ่ยาวแล้วกะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวนะครับผมอ่านมือผสมไปให้เอา
ยาวใหญ่หนาลึกดีครับ
ตัวนี้สูงน่าจะร้อยห้าสิบบวกด้วยพี่น้องครับใหญ่
ร้อยห้าสิบกว่าอยู่ครับพี่
นี่หนอกใหญ่ใหญ่ทุกส่วนครับเอาตัวนี้ผสมพริกแดงด้วยครับพี่น้องอ่าเป็นสาวท้องแรกล้นธรรมชาติอ่าผสมยี่สิบมีนาหกห้านะครับกำหนดคลอดกับยี่สิบเก้าธันวาหกห้านะครับเนาะนี่ใครอยากได้งัวโครงสร้างใหญ่ตัวนี้หลอดมีอยู่ด้วยครับเด้อนี่พี่นี่นี่ใกล้สิรุดเลยพี่น้องครับ อ่านี่นะครับมีหลอดใสๆให้อยู่
ครับ
เอาเอาเบื้องด้าน
เอาไปรุ่นเลยนะครับนี่เอาไปรุ่นเอาเลย
ขอบหัวโบดแข้งขานี่ดำดีเลยเด้อครับเด้อนี่ตัวใหญ่ๆยาวๆพร้อมเอาใหญ่ๆจังซี่นี่มันนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ เอาแปดหมื่นสามครับพี่
แปดหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับเอา
ครับผมแบ่งแบ่งไปรุ่นนะครับเพราะว่าเป็นสาวทองแรกนะครับ
แบ่งๆเอาไปรุ่น สาวท้องแรกนะครับเด้อ
ใจอยากเก็บไว้พอแล้วครับพี่แต่ว่ามันเก็บพอได้นะครับ
นี่ไผ่กำลังหาหางัวแม่บอกฟลิปใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับรุ่นธรรมชาติพร้อมตัวนี้
ครับ
บักลึกบักยาวเด้อครับพี่น้องเบิ้งอยู่ใกล้ๆนี่ครับผมเอามาถามในมิตรตำหนิตรงไหนบ้างครับตัวนี้
ครับผม ตำหนิอย่างอื่นบ่มีนะครับมีเพิ่นนี่หูหูสอยปลายหูนะครับแค่นั้นแหละครั้บผม
โอ นิดเดียวนี่พี่น้องครับเอานี่แหละอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อมาเลือกมาชมมาเลยเดี๋ยวจะพาดูหางดูไถ่นะครับ
แม่นครับ
นมกะหดหดดีเด้อครับเด้อนม
บ่มีหรอกครับผมบ่มีครับ
สาวๆอยู่บ่มีติงนะครับเนาะ
ครับ
นี่ถ่ายบักใหญ่ถ่ายดำเลยล่ะเงาหาง
จิ้มกับหดดีอยู่นะครับ
นี่จิ้มมันหด ถ่ายบึกมากนะครับพี่น้องตัวนี้ นี่ เงาหางใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ อ่ะ เอาแบ่งกันไปรุ่นครับพี่น้องครับตัวย่างใหญ่นี่เบิ่งเอา เออเดินมาลูกมาเออ
ถ่ายว่ามันสั่ง
กะยังวะ ตัวนี้เบิ่งอยู่ใกล้ๆตัวใหญ่ตัวลึกนะครับเด้อพี่น้องครับนี่มาชมมาเห็นกับตาที่หน้าคอกได้เลยนะครับเนาะ
<laughs> ครับ
นี่แหละเบิ้งถ่ายยางไปน้ำครับมุมกว้างๆอ่านี่นะครับพี่น้องเอ้า
มาลงมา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 เตือนออกมามา
อ่า นี่แหละครับตอนนี้กสิบายมิตรหูไปไปนิดนิดเดียวข้างซ้ายนั่นแหละพี่น้องครับ
แมนครับแมนครับ
เอา นี่ หน้าอกตัวนี้เบิ้งนันโดนจังนะครับเพราะมันตัวใหญ่ดี อ่ะ อ่ะตัวต่อไปครับมานัดครับไปนี่
เอาแม่มุมบักตาลนี่ครับพี่
แม่มุมนี่นะครับเนาะออกไปทางแดดไปลูกไปเร็ว ไปไป
นี่ไหม
เดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวบักใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับใหญ่ๆลึกๆสูงร้อยห้าสิบ กว่าขึ้นกันนะครับพี่น้องครับ ใหญ่สีออกเอ่อแดงบดๆมุมๆนะครับพี่น้องครับนี่
ยึดเบรกเออ
เบิ้งเทียบกับมนัดเพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับงวดตัวนี้ตัวใหญ่ อ่าเอามนัดไว้หัวทางพี่ครับบัดนี้
ลงมา
เออ อวยอวยอวยเออไว้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เย้
อีกนิดนึงครับผม
เอานะพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
เออเออไม่อีกไว้ไม่อีกลูก เออนี่แหละครับเอารายละเอียดของงวดตัวนี้ครับท้องพอได
เอ่อ ตัวนี้ท่องกับอ่า เดี๋ยวได้ครับ
มีใบอยู่ด้วยครับตัวบักใหญ่ด้วยพี่น้องเด้อเอา
นี่ครับ
นี่ มักใส่นี่นะครับเนาะ มาเอาเลยที่มนัสฟาร์ม
เคเอฟซีเก้าครับผม
ท้องนี่ครับ
เค เอฟ สี่เก้า ครับ
เค เอฟ ซี เก้าด้วยครับพี่น้องครับนี่เพิ่นมีใบอยู่
แต่ว่า อันเพิ่นเขียนบ่นี่ไปเขียนไว้แต่วันที่สิบสี่นะครับเพิ่น
บริษัท
ไอ้ พ่อใหญ่วิไลเป็นคนผสมเองพะนะครับงัวตัวนี้
โอ้เจ้าของเจ้าของพอพันธุ์ผสมให้เอง
แม่นครับ เพิ่นก็เลยเขียนแค่มือมือผสมใหม่สิมันเขียนมาแล้วอะ
ผสมสิบสี่เดือนได้
สิบสี่กุมภาครับผม
สิบสี่กุมภาใส่วาเลนไทน์เลยพี่น้องเอา
ครับ แม่นครับ
รายละเอียดอย่างเงินว่ามีมีใบมีหลอดให้นะครับเนาะ
ครับผม
อ่าลูกที่ใดครับนี่นี่
ตัวนี้เป็นลูกที่สามครับพี่
เป็นวัวลูกที่สามนะครับเด้อตัวบักอย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับสูงร้อย
ครับ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าอยู่แล้วครับ
ถือว่าหาที่หาคุณหมดตัวนี้ เนาะน่าจะได้เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าตัวตัวใหญ่ครับ อ่าลึกมากนะครับเนาะผู้ใดมักสีแบบนี้นะครับเด้อมาเอา
ครับ ตัวนี้ผมตอนนั้นนั่นหมอมาหมอตรวจท้องนี่นะครับหมอหูจักกันเพิ่นก็เลยเช็คเบิ่งท้องให้นะครับช่วงซื้อมานะครับ
อืม
ได้สามสิบหกมื้อนั้นผมมาตรวจ หมอยืนยันว่าท้องนะครับมดลูกขยายนะครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าผมก็ท่านใดนี่ดอกก็เลยว่าถาไว้แต่ถ้าเช็คก่อน
บ่ท่านได้ช่วยปานใดมันเถอะ
แมนครับ
เออแต่ว่าหมอผมหมอเพิ่นก็คิดว่าท้องคั่นละ
ก็เลย แมนครับแมนครับก็เลย
หมอเพิ่นก็บอกว่าท้องละ
ก็เลยว่าสิบ่เปิดง่ายก็เลยลองเอามาเปิดเบิ่งครับเพื่อมีมีพี่น้องอยากรู้เอาไปลุ้นน้ำนะครับ
เอานะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อยากจะได้ก็จังมาคุยรายละเอียดกันที่หนึ่งครับพี่น้องตัวใหญ่ๆครับผุดตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับจังสิ
ครับ ตัวนี้เอาเจ็ดหมื่นเจ็ดครับพี่
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับโอ้
ครับ
นี่นะครับตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม
ตัวสูงก็ตัวนั้นอีกนะครับพี่น้องครับตัวนั้นว่าตัวใหญ่เราดิพี่น้องมาพอตัวนี้ข้างใหญ่อีกเนาะ
ครับ ครับผม
นี่พ่วงหางยังใหญ่ๆเลยส่วนท้ายนะครับพี่น้อง นมเหลียวไปกับบ่มีติ้งนะครับพี่น้องครับซีหัวเลยนะนี่มักคูใหญ่โคมใหญ่นะครับพี่น้องครับมาเอานี่เลยที่มนัสฟาร์ม
บ่มีบ่มีครับบ่มี ครับ
นะครับเนาะเออเอาวนมาเบื้องขางนี้กันนะครับมนัสบัดนี้เดี๋ยวที่เบื้องทางหน้าแล้วก็ที่เบื้องขางนั้นน้ำนะครับเด้อ นี่ส่วนอ่าหน้าตานะครับพี่น้องครับนี่ แดงๆอย่างใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ มักแบบนี้มาเอาเลยครับพี่น้องครับ อ่ากะบ่มีตำหนินะมนัสเนาะ
บ่มีครับผมบ่มี
อ่านี่นะครับเอาอยากจะได้ตัวนี้เดี๋ยวให้เบิ้งกีบเล็บจักหน่อยพี่น้องครับ
ครับ
นี่กีบเล็บแข้งขานะครับเนาะ อ่ะนี่ลึงด้านข้างเป็นยังไงเบิ้งเอาพี่น้องครับใกล้ๆเลย
ครับ
นี่ ใหญ่ปานสั่งอีหลีตัวนี้เอาเจ็ดหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับ
ครับผม เอาไปลุ้นเอาเรา <laughs> ครับผม
เอาไปรุ่นเอาอีกนะครับพี่น้องเอาตัวต่อไปครับมนัสบัดนี้
เอาเป็นแม่ลูกครับพี่พี่ไทย
ต่อไปก็จะเป็นแม่ลูกปิดท้ายด้วยครับพี่น้องครับเอาผู้ใดหางัวแม่ลูกอยู่นะครับ
ครับ
มนัสเพิ่นก็มีมาให้พี่น้องเลือกคือเก่านะครับ อันนี้แม่นวลนะครับพี่น้องครับลูกแดงดี
เป็นเป็นลูกผูนะครับ
เป็นลูกตัวผู้นะครับพี่น้องครับเอาลูกไปลูก
เร็วลูกเร็ว
อุ้ยหูก็ใส่ลูกตัวแดงๆนี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เดี๋ยว เออ
นี่นะครับลูกจักเดือนนะครับมนัสตัวนี้
ลูกหกเดือนนี่บ่พี่
โอ้บอกยางลึกเลยนะครับบ่รู้ว่าลูกตัวใดเด้อพี่น้อง
ครับบ่มีใบนะครับ
บ่มีใบนะครับเนาะ
แต่หน้าตารอดีนะครับ
นี่ นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกผู้เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับ นี่กีบเล็บลูกนะครับเนาะอันนี้เป็นลูกที่ได้ของแม่เพิ่นครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกประมาณหกเดือนตัวลึกดีนะครับเด้อ
ครับ
อ่าบัดนี้แม่ผสมไปครับนี่
แม่นั่นขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าบ่ได้ผสมนะครับ
แม่ขึ้นแล้วว่าท่านได้ผสมก็สิบร้อยห้าสิบอยู่ติดตัวนี้
อยู่ประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับสูงใหญ่อยู่เด้อพี่น้องแม่เนี่ยสดๆพร้อมเนาะครับเนาะเป็นแม่สีนวลให้ลูกแดงดีเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ่งส่วนท้ายส่วนจิ๋มของแม่เพิ่นนะครับเนาะนี่
ครับ
อ่ะนี่แหละครับเบิ่งเอาใกล้ๆเลย หางบ่ดอกจักโตนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ความลึกนะครับเนาะของลูกกับแม่คูนี่ เอา เดี๋ยวสิมาถามราคาให้ฟังทางนี้ครับพี่น้อง คูนี่ไอเปิดไว้เท่าไหร่ครับมนัสครับ
คู่นี้เอาหกสิบสามครับพี่
หกหมื่นสามนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งอ่าลูกด้วยครับเด้อนี่
ครับ
นี่นะครับเด้อบักลึกบักใหญ่เด้อครับหกหมื่นสามลูกก็สูงร้อยสามสิบกว่าเลยเด้อพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นี่แข้งขาถึกๆใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ เอาบ่มีตำหนินะครับมนัสคูนี่
ตำนี้เมียกับบ่มีครับ ลูกนี่สิเป็นหมาลักกัดหูครับนี่
โอ้หมาร้อยขวดหัวมันเศร้าแล้วตัวนั้น
นี่ครับ
เศร้าแล้วล่ะ
ครับ
กำลังแห้ง
กำลัง
กระเซมีน นี่นะครับเด้อ
นี่ครับ
เอานี่นะครับอันนี้หมากัดหูครับพี่น้องครับเออนี่ นะครับเอา ตอนนี้ย่างเงินบ่มีหรอครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอา ไปไปลูกไปเร็ว อ๋อนี่ด้านข้างหกหมื่นสามนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ้ง
ครับ
บั้นท้ายเนาะเนื้อหลายเลื่อนๆหน่อยครับพี่น้องครับนี่เบิ้งไกลๆเลย นี่ ลูกตัวผู้นะครับเนาะเอาอยากได้ตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมมาครับพี่น้องครับที่มนัสฟาร์มนะครับเด้อมีงัวมาให้พี่ให้น้องได้เลือกอยู่ตลอดแล้วครับพี่น้องครับเอา
ตัวนี้ก็ใหญ่นะลึกดีนะครับนี่
ใหญ่หนานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสยางทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง
ตัวนี้นี่ถ้าแม่น จักว่าเช็คแล้วตัวทองก็ช่วยอยู่แปดหมื่นเก้าหมื่นได้นะตัวนี้
แม่นครับราคามันอยู่หลักเจ็ดที่พี่น้องขึ้นแปดหลักเก้าคนละตัวนี้
ครับผม อันนี้ผมก็เช็คเที่ยนึงแล้วหมอเช็คให้ก็ว่า หมอก็ว่ามีแหละครับผม
อืม นี่นะครับตัวบางไงเบื้องพี่น้องผมนี่จอบเบื้องตัวนั้นนี่มันมันบ่ตื่นนี่คันเด็กกองใส่ตื่นนี่นะ อยู่จังสั้นล่ะอยู่กับมันนักเล่นกันนี่ดีมื้อเช้านี่
ครับ
นั่นๆๆเห็นบ่เห็นมันสู้เดินดี
ผมรู้ผมหาบักเห็บได้นะครับมันตื่นกล่องซื่อ
เอ้ยยังวะ นี่ตัวตัวงามนี่ครับตัวนี้พี่น้องครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมสิเด็กกองใส่กันผม หรือว่าได้ยินเสียงผมมันตื่นบ่ นี่นะครับนะ นี่ เออเสาตื่นเหรอพี่น้องครับนี่ เอาอยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาเด้อครับ นี่ผมสิหยอกมันอยู่นี่แหละพี่น้องว่าปิดคลิปดอก เอานี่ เอ้ยกันบ่ตื่นเหรอดิล่ะเอามักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับมนัสฟาร์มนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับมนัสครับ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีอยู่ดีล่ะเนาะเฮ้อ